เปนัมบูกาโน ราชาลูกฟรีคิก ผู้ไร้เทียมทาน หากพูดถึงนักฟุตบอลที่เชี่ยวชาญการยิงฟรีคิกมากที่สุดในโลก ชื่อของอันโตนิโอ ออกุสโต ริเบโร เลเยส จูเนียร์ หรือที่รู้จักกันในชื่อ JuninhoPernambucano จะต้องเป็นอันดับต้นๆเสมอ เรื่องราวของเขาคือตำนานที่สร้างขึ้นด้วยความแม่นยำ และการฝึกฝนอย่างบ้าคลั่ง ยุคลียงครองเมือง โอลิมปิกลียง สองพันหนึ่ง ถึง สองพันเก้า จูนินโญ่สร้างชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในช่วงที่ค้าแข่งกับโอลิมปิกลียงในฝรั่งเศส และเป็นแกนหลักที่ทำให้สโมสรแห่งนี้กลายเป็นมหาอำนาจ ผู้นำยุคทอง ก่อนที่เขาจะมาถึง ลียงไม่เคยคว้าแชมป์ลีกเอิงได้เลย แต่จูนินโญ่เป็นกัปตันและผู้นำที่พาพวกเขาคว้าแชมป์ลีกเอิงติดต่อกันถึง เจ็ด สมัยซ้อน สองพันสอง ถึง สองพันแปด ซึ่งเป็นสถิติที่น่าทึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลฝรั่งเศส